ちょっと待って。さて。
มีดพิษมาทำไมวะ
แพ้พิษหรือเปล่า
เออไม่รู้เหมือนกันเพราะเราไม่เคยเจอ
อยู่ข้างหน้านี่เอง
เรายังไม่เคยเจอศัตรูตัวนี้ในภาคนี้ไง
อยู่ตรงเลขสี่อ่ะ
ก็ดูรู้ทางนะแต่ว่าเขาอาจจะเคยเล่นมาแล้วหรือเปล่า
ไม่ไม่วิ่งไปเลขสี่เลยล่ะ อ้อมไปเลขสามทำไม
หึ
เพื่อนก็ไม่น่าจะรู้หรือเปล่าก็เลี้ยวมานี่หว่าก็รู้ เรามาเก็บของ
เก็บของเอาหลักหลังว่า
เอ้าแปลว่าเพื่อนไม่เห็นแน่ๆเลยอ่ะกลับไปเลขสามแล้วไปเลขเจ็ดเนี่ย เลขเจ็ดเจอไอ้ลิง
แบบจ้าเอ
เก็บของกัน เพราะมันเจอหน้าแล้วมันไม่แล้วมันไม่แล้วมันไม่โกรธ
เหรอ
ก็นี่ไงเราก็อยู่กับมันเนี่ยเจอแล้วมันไม่โกรธเนี่ย
ไหน ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
มันโกรธแล้ว
เอาเอกโกหกด้วยนะ
ตายเร็วๆ โกรธช้าไม่เหมือนไอตัวอื่นไงตัวอื่นแค่ผ่านมันก็โกรธแล้ว
โอเคถ่ายรูปแล้วเรียบร้อย เอาลิงมาอีก
เอาเอาลิงมาด้วยอ่ะ
พกลิงมาด้วยเหรอเนี่ย
มี flashbang อยู่ตรงนั้นอ่ะ ใครขี่ลิง ขี่เลยขี้เกียจขี่
โอเค
โจมเน้นโจมตี จะได้ของจะได้หล่น เออ โอ้ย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  ไม่ฝึกใครโจมตีกัน ยา โอ้ยมันโชว์เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวุ่นวายไปเลย เฮ้ย บอสบอสกันเหมือนรู้
อืม ไปเจอมาก่อนภาคภาคเวิลด์เนี่ย บินมาแล้วห่างห่างสะบัดเลย เออ
เพิ่งเพิ่งจะเพิ่งเพิ่งใจนี่อยู่แบบ โอ้ยผิดทาง
ไม่มันไวไปมันก็คือภาคนี้มัน cancel animation เหมือนภาค World ไม่ค่อยได้ ภาค World มัน cancel animation เลยทำให้เราตั้งการ์ดไวภาคนี้มันแบบว่าพอมันช้าอะไรมันก็ช้าไปหมด
ไม่ถึง เอา ตั้งงั้น ไม่ได้ตั้งใจจะขี่ไงแต่ไปฟันเหมือนโดนจังหวะพอดีมันก็กลายเป็นขี่ไปเลย
ก็ดีแล้วแหละ
เอาอันนี้มันไม่ชนว่ะ
เอาให้มันชน ตีหางก่อน
มันต้องเป็นกำแพงไงห่างมันไม่ขาดใช่เหรอขาดปะวะ
ไม่มันก็ตีมันท้ายมันแตกไง
เออ
<laughs> กระโดนคู่เลยเห็นเห็นก็เห็นคาตาเลย โอ้ยดาบสั้นจัง
ยังโดนตึงอยู่มันยังกิ้งไปไหนไม่ได้เอาเพื่อนเลือดหมดละ เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวโดดไปโดดมาที่มันตีไม่โดนเรานะ
โดดเยอะเว้ย เอาหนีซะงั้น
หนี
เออระวังขี่ก็ตอบผมไปด้วยเหลาไว้ด้วยเหลา
เหล่าเย่
ตีห่างมาดิบอส
กำลังดูอยู่ว่าจะตีใครคือฟันรอ
โอ้ย
เดี๋ยวเราว่าเราไปไปเปลี่ยน skill เป็น skill แรกดีกว่า skill ที่สองมัน มันมันช้ามันทำให้เข้า combo ที่สามช้ามาก
โอ้
แต่ว่าในในข้อดีก็คือมันมันเอาไว้นี่ได้ไง มันเอาไว้ป้องกันได้
โอ้สวนทางกัน
แต่เอาจริงท่าแรกป้องกันง่าย เออ หางแตกยังวะ อ๋อแตกแล้วนี่หว่า
ไม่รู้สิ ดูไม่ออกบางที
แตกแล้วแตกแล้ว
หน้าแหกปะวะแหกยัง
มีอะไรแตกไม่รู้ตีไม่โดนเฉยอุตส่าห์พุ่งมาอย่างเท่
เฮ้ย
เฮ้ยจะหลบไปไหนนะ
ยา
รู้ไหมมันมันหน้าแตกมันไม่เข้า
เออ
เฮ้ยเข้าหัวเต็มเต็มอืมอีกที
เพิ่งจะเดินมาถึง จะทำให้กันอีกแล้วช่วยด้วยแต่ฮารุตีไม่โดนเออโดนแล้ว
เอา <laughs> พอกูออกพอกูเอาอากาศลงแม่งพุ่งมา
เอาไงคนสร้าง monster รู้ดี
อ่าเราก็นึกว่าอยู่ที่เดิม
เอาเพื่อนไม่ได้ใช้คอร์สแล้วเหรอใช้เป็นคาตานะได้เลย
ลองสไตล์หรือไม่ก็คือปรับตามศัตรูแหละเอฟเฟกต์เมื่อกี้อืมสามยังไม่แตกนะ
ดีอยู่ดีสู้หลบ
โอ้เช็คก่อนโอเค
เออโอเคเตรียมจับได้ละวางนอนพอดีเลยวางกับดักเลยแล้วกันต้องหลบหลบเอาแบบคนอื่นบางทีจังหวะเนี้ยคนอื่นเขากำลังตีมันมันเออเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้ <laughs> ตีกันไป <laughs> ว่าไงถึงมันขึ้นสัญลักษณ์ใกล้ตายมันก็ไม่ได้ใกล้มันก็ไม่ได้ตายทันทีไง
อืมโอ้นอนเลยล่ะ
<laughs>
クエスト成功です。